อ่า อันนี้ก็เป็นอุปคุตหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะครับเนาะ อันนี้ออกเป็นสำริดเงิน หลวงปู่ส่วนมากเพื่อรับเป็นสางเป็นสางให้เป็นเนื้อสำริดครับ เนื้อผสม ทั้งหมดเลยครับ นี่ด้านข้างมีรอยประกบ กบพิมพ์ บางพิมพ์ก็จะไปตรงกับของหลวงพ่อพุ่มสอนหลอดนะครับ ก็ตีเป็นสองวัดนั่นแหละ แต่ผมก็บ่ฮู้หรอก แต่ผมก็ตีเป็นหลวงพ่อโตบ้านกล้วยหมดนะครับ เพราะว่าได้มา มีตัวของหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วย ที่ผมได้มายกชุดมานะครับเนาะ นี่ครับ ได้มาสององค์ เดี๋ยวให้อีกเบื้องอีกองค์หนึ่ง เดี๋ยวเบื้องร้อยตัดช่อ ก้นช่อมัน ประมาณนี้ครับ มีสององค์ สำริดเงิน นะครับเนาะ นี่ ประมาณนี้ครับ พิมพ์บ่ค่อยงามหรอกครับ เน้นเอาพุทธคุณนะครับเนาะ